สายพันธุ์ Boston Terrier จากสายรุ้งเคนเนล
ค่ะพี่ต้องเจ้าของฟาร์มสายรุ้ง Boston Terrier ค่ะ เป็นสุนัขที่หน้าสั้นค่ะ แล้วก็หน้าเป็นสี่เหลี่ยม หูตั้งโดยธรรมชาติ โครงสร้างจะกล้ามเนื้อแข็งแรง แล้วก็ล่าเริงอะค่ะ เหมาะกับคนเลี้ยงที่ต้องการเพื่อนที่ยอดเยี่ยมที่สุดเลย ที่ว่าติดตามไปไหนก็ไปด้วยกันโดยแบบไม่รบกวนค่ะ ไปเที่ยวด้วยกันหรือแม้แต่จะอยู่บ้านด้วยกัน เขาจะเฝ้าดูเจ้าของอยู่ทุกมุมบ้านเลยค่ะ แต่ไม่กวนเราแค่เราอยู่ในสายตาของเขาเสมอค่ะ Boston Terrier นี่มีพื้นที่จำกัดก็สามารถเลี้ยงได้ค่ะ เพราะว่าเขาเป็นน้องหมาพันธุ์เล็กแล้วเขาก็ active พื้นที่ไม่มากเขาก็จะวิ่งเล่นเองได้ค่ะ โดยธรรมชาติของเขาล่าเริงค่ะ เมืองไทยตอนนี้ Boston Terrier ก็มีหลายฟาร์มนะคะ แต่ถ้าฟาร์มของพี่ต้องก็ฟาร์มสายรุ้งอยู่ที่ลำลูกกาคลองสี่ค่ะ
ก่อนแล้วครับ สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ